Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็จะเป็นดวงประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ จะมีดาวย้ายก็คือดาวพุธค่ะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ย้ายเนาะ แต่สัปดาห์นี้เขาย้ายแล้วนะคะ โดยเขาจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะคะดาวพุธอะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ แล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภอะจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราฟังข่าวดาวพุธได้ยินเรื่องดาวพุธอะประมาณเดือนละสองครั้ง หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ แต่สำหรับดาวพุธในครั้งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเลยนะ นับไปจนถึงเดือนกรกฎาคม พูดเลยว่ามันเป็นพุธที่ยาวนานมากคือพิมพ์แอบไปเช็คมาแล้วก็จะพบว่าโค้งช่วงพฤษภาถึงมิถุนายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดาวพุธมักจะวิปริตเกือบทุกปี เกือบนะ ไม่ใช่ทุกปี คือบางปีมันอาจจะไม่ได้วิปริตช่วงนี้นะคะ แต่ว่าก็ใกล้ๆตรงนี้แหละ ปีนึงเนี่ยก็จะมีช่วงวิปริตอะประมาณสามครั้งนะคะ ก็จะมีโค้งช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาอันนั้นครั้งนึงนะคะ แล้วก็จะมีช่วงมกราครั้งนึง แล้วก็ช่วงพฤษภามิถุนาอีกครั้งนึงนะคะใครที่เกิดช่วงสามเดือนที่พิมพ์ว่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตช่วงวันเกิดเราอ่ะดวงไม่เคยดีเลยนะคะ มันอาจจะไปพ้องจองกับช่วงดาวพุธวิปริตทำให้แผนอะไรต่างๆที่เคยแผนไว้อ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะโอเคเรามาพูดถึงลักษณะการเดินของเขานิดหน่อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนอ่ะเขาเดินเข้าสู่ราศีพฤษภแต่ว่าเขาว่าไม่ได้เดินดีอ่ะตลอดเวลานะคะคือเขาจะเดินเป็นปกติอยู่แป๊บๆก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะคะไม่ว่าใครจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการคมนาคมส่งของซื้อของนะคะให้ทำภายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเขายังไม่ได้วิปริตในลักษณะของการหยุดเดินแต่เขาจะเริ่มเดินด้วยจังหวะที่ไม่ได้ปกติเท่าเดิมนะคะสมมุติว่าก่อนหน้านี้เดินด้วยอัตราหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะลดอัตราเหลือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้อะไรที่คุยไว้ตอนแรกนะคะเราเริ่มเห็นอาการแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วอยู่ๆโปรเจกต์เนี่ยมันก็ชะลอตัวลงนะคะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ปกติใครจะเซ็นสัญญาอะไรนะคะแบบไม่ให้อีกฝั่งนึง cancel เนี่ยต้องรีบนะคะต้องรีบก่อนวันที่สิบสามนะคะเพราะว่าหลังจากวันที่สิบสามแล้วเนี่ยมันก็จะไม่โอเคแล้วดูเรื่องสัญญาให้ดีนะคะในการทำงานอะไรไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายเสียเปรียบนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเสนอขายหรือฝั่งเสนอซื้อนะคะในช่วงนี้ทีนี้ ดาวอ่ะมันเริ่มเดินไม่ปกติสิบสามพฤษภาคมแล้วมันก็จะหยุดเดินคำว่าหยุดเดินคืออยู่ๆก็หยุดชะงักไปอีกฝั่งเงียบหายไลน์ไม่ตอบนะคะหรือว่าแบบเราไปคุยกับผู้ชายคนนี้อุ๊ยชอบเขาจังเลยอยู่ๆนะคะเขาก็คุยกับเราน้อยลงและบล็อกไปในที่สุดหรือไม่ตอบในที่สุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะโดยดาวพุธจะพักไปจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะจริงๆคือวันที่สิบหกมันจะมีช่วงที่ดาวพุธกลับมาปกติแล้วล่ะช่วงพุธที่ยาวนานที่มันเดินไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นพุธที่ไม่ดีอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าคราวนี้เขาเป็นดาวพุธที่เดินมาร่วมกับราหูอีกนะคะพุธร่วมราหูเนี่ยคือเขาไม่ค่อยถูกกันต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับปากเสียงเลยแหละหนึ่งอันที่สองก็คือถ้าสมมติมีใครมาพูดอะไรช่วงเนี้ยระวังนะคะอย่าไปเชื่อมากระวังเรื่องราคาคุยเป็นพิเศษนะคะระวังเรื่องโฆษณาเกินจริงอะไรที่ไม่จริงอะไรที่มีข่าวในช่วงนี้ออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวลวงข่าวไม่จริงใครที่มาขายของให้เราในช่วงนี้เนี่ยพิมก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะพิจารณาดีๆมันอาจจะไม่ได้ดีจริงหรือมีสรรพคุณแบบที่เขาพูดไว้ก็ได้โอเคอันนี้คือภาพรวมของดาวพุธในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงจะเป็นยังไงก็มาฟังกันได้เลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะมองว่าช่วงนี้งานก็โอเคแหละเพราะว่าดาวอังคารน่ะที่เป็นดาวการงานของชาวราศีกุมอ่ะมันออกจากหลุมที่มันโดนแคนเซิลเอยอะไรเอยที่มันไม่ดีอ่ะไปหมดแล้วมันเข้าสู่ช่องที่มันดีกว่าเดิมแล้วล่ะแต่ถามว่ามันดีเนี่ยมันดีขนาดนั้นไหมมันก็ยังไม่ดีขนาดนั้นนะคะอาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆหรือว่างานใหม่ๆเข้ามาทำได้นะในช่วงนี้โดยรูปแบบของงานที่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะหัวข้ออาจจะเป็นเดิมคอนเซปต์อาจจะเป็นแบบเดิมแต่วิธีการเนี่ยเปลี่ยนไปได้ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการพลิกแพลงทำโน่นทำนี่ทำนั่นใหม่ๆหน่อยนะคะก็อาจจะต้องใช้ครีเอทีฟค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะในการทำงานสำหรับลัคนาราศีกุมเรามองว่างานที่ทำกับเพื่อนอ่ะยังคงทำได้อยู่นะคะก็จะมีโปรเจกต์ระยะสั้นๆที่มันไม่เหมือนกันในแต่ละช่วงอ่ะเข้ามาใครอยากทำ vlog ทำวิดีโอทำอะไรที่มันเกี่ยวกับวิดีโอนะคะทำได้เนาะแต่เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่แนะนำอะไรที่ยาวๆในช่วงนี้เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะก็จะดีขึ้นจากช่วงก่อนแล้วก็จากดาวพฤหัสที่บอกไปนะคะว่ามันมาทับตัวก็จะทำให้สถานการณ์ทางด้านการเงินยังคงคล่องตัวอยู่นะคะก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะมันได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นอ่ะค่อนข้างเยอะถ้าให้ระมัดระวังจริงๆเนี่ยเราก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องเงินเกี่ยวกับค่าที่อยู่อาศัยหรือว่าอะไรที่มันเสียในบ้านอะไรอย่างนี้ได้นะทีวีก็ได้นะหรือว่าคอมพิวเตอร์เสียหรืออุปกรณ์การสื่อสารเสียอะไรอย่างนี้นะคะก็ระมัดระวังกันหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ระยะนี้มีคนเข้ามาสานสัมพันธ์ได้นะสำหรับคนโสด แต่ก็ไม่อยากให้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไปคุยหรือว่าเอาไปเล่าให้ใครฟัง เขาจะไม่สนับสนุนนะคะ เขาจะไม่อินด้วยกับเรานะคะในช่วงนี้ หรือแม้กระทั่งไปบอกเพื่อนที่อายุมากกว่า เขาก็เอ้ยดีหรอ เอาจริงหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเราไม่ได้คิดจะจริงจังกับคนนั้นไหมหรือประมาณนั้นนะคะก็ใจเย็นๆก่อนนะคะถ้าใครเข้ามาสานสัมพันธ์ก็ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้ความรักก็โอเคแต่ว่าโอเคแบบงั้นๆน่ะมันไม่ได้โอเคแบบโอเคขนาดนั้นที่พิมอยากจะฝากนิดนึงคือช่วงนี้อย่าไปงัดข้อกับคุณแฟนเด็ดขาดเลยนะคะเพราะดาวประจำตัวคนรักของชาวราศีกุมเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์แล้วช่วงนี้ดาวอาทิตย์แข็งแรงมากอ่ะมันก็จะทำให้เขาแบบฉันถูกฉันหยิ่งฉันแบบฉันไม่งอนะเธอถ้าสมมติว่าเธอพูดอะไรผิดฉันก็ไม่งอฉันสวยอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมนะคะใจเย็นๆนะคะเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะคะลูบตรงไหนว่ากันไปนะคะแต่ต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะคะช่วงนี้อีโก้ของคนรักเนี่ยอาจจะแบบรุนแรงนิดนึงเดี๋ยวช่วงหลังจากนี้เขาจะ drop ลงแล้วล่ะถ้าคุยได้อาจจะบอกเขานิดนึงเพราะว่าถ้าสมมติเขาทำแบบนี้ต่อไปอ่ะในช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาทุบอีโก้เขาทำให้เขาแบบรู้สึกเจ็บปวดจากข้างในแสนสาหัสอ่ะอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าสมมติเราไม่สามารถพูดได้เขาก็อาจจะต้องเจอเองเนาะถึงจะแบบว่าเข้าใจสถานการณ์นะคะฝากไว้ด้วยจ้าโอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าสุดสวยนะคะในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ